สวัสดีค่ะ อี พี สอง จากคลิปที่แล้วเราก็ได้สอนทำกล่องไปแล้วนะคะงั้นเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
คะ
เราก็เตรียมกล่องที่เราทำเสร็จแล้วมานะคะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะติดกระดาษ
คะ
เอ สี่ นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอามาวาดรูปให้ออกมาเหมือน Baby Three นะคะอย่างแรกเราต้องเอากระดาษ เอ สี่ มาวางทาบก่อนนะคะ พอทาบให้ได้ตามรอยกล่องแล้วเราก็จะทำการรูดตรงมุมกล่องทุกมุมเลยนะคะ
แล้ว
เพื่อที่เราจะได้รู้ขนาดของกล่องตรงกระดาษค่ะ กล่องนี้รอบกล่องเราจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ทั้งหมดสองแผ่นนะคะ ถ้ากระดาษตรงไหนยังเหลืออยู่ให้พับลงไปเลยนะคะ พับให้มันเป็นรอยให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระดาษออกมาเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาออกมาพับซ้ำอีกทีนึงค่ะ ให้รอยมันชัดเจนขึ้น พอพับให้เป็นรอยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาวาดรูปลงบนกระดาษสองฝั่งนี้เลยนะคะ
คะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งแรกกันเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะทำการวาดเป็นรูปหน้ากล่องนะคะ ตรงนี้ อย่างแรกเราก็ร่างภาพไว้ก่อนนะคะ Baby Three เวอร์
คะ
สาม นี้หน้ากล่องก็จะเป็นกระต่ายสีชมพูตัวใหญ่เลยนะคะกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ใหญ่มากเลยนะคะเพราะข้างในจะเป็นตุ๊กตาทั้งตัวเลย
นี้ คะ
เพราะก่อนหน้านี้ Baby Three วี หนึ่ง และ วี สอง จะทำออกมามีแค่หัวนะคะ แต่เวอร์สามนี้ไม่ได้มีแค่หัวนะคะ แต่มาทั้งตัวเลย กล่องมันก็เลยใหญ่หน่อยนะคะ มีน้องๆคอมเมนต์ขอมาว่าขอให้ทำกล่องคิมอนหน่อย Baby Three เวอร์หนึ่งหน่อย
เบ
Baby Three เวอร์สองหน่อย Crybaby บ้าง
ใคร
Powerpuff Girl บ้าง บางกล่องที่เอ่ยมาก็ได้ทำลงใน YouTube ไปบ้างแล้วนะคะ ไปหาดูกันได้ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็รอติดตามดูได้เลยนะคะ ไว้ถ้ามีแรงบันดาลใจก็จะทำออกมาอีกค่ะอ่าอ่าตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการตัดเส้นแล้วนะคะ มาใช้มนต์วิเศษในการตัดเส้นหน่อยทะแดนทำการตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ ได้เป็น Baby Three เวอร์สาม แล้วเราก็ทำการวาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาให้เราได้ดูได้ลุ้นนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ได้ตัวไหนบ้าง มีตัวน่ารักน่ารักหลายตัวเลย น้องๆไปหัดวาดกันนะคะ เราก็ได้ทำการร่างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็มาลงตัดขอบกันเลยค่ะ พอตัดขอบเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องๆสามารถแคปหน้าจอและพาไปวาดตามได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ลองเอามาทาบกับกล่องดูหน่อยนะคะ ว่าทำเสร็จแล้วเวลาติดแล้วจะออกมาเป็นหน้าตายังไง อาจจะไม่ได้ทำเหมือนมากนะคะ แต่ก็จะออกมาคล้ายๆหน่อย กระดาษแผ่นแรกเราก็วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำกระดาษแผ่นที่สองค่ะ แผ่นที่สองนี้เราเอามาทาบกับกล่องแล้วก็รีดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการวาดรูปส่วนที่เหลือของข้างกล่องนะคะ ข้างกล่องจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนหมดเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องทำเหมือนมากก็ได้เขียนตัวหนังสือหยัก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 ไปเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูช้าๆนะคะ ซึ่งพอเราลองเอามาประกอบดูก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องๆทำตามกันได้บ้างหรือเปล่าคะ ถ้าวาดเสร็จกันแล้วต่อไปเราก็ไปลงสีกันเลยดีกว่าค่ะ การลงสีนี้เดี๋ยวเราก็จะปรับความเร็วของคลิปหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ระบายสีแผ่นแรกเสร็จแล้วนะคะ หน้าแรกนี้ก็จะเป็นตัวของหน้ากล่องนะคะ ต่อไปเราก็มาระบายพวกข้างกล่องกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ แต่เออเสียดายมากเลยค่ะ
ได้ทำสีแดงเลอะไปที่ข้างกล่องแล้วนะคะ
โดนหน้าน้องแพนด้าไปเลย
แต่ช่างมันไม่เป็นไร พอระบายสีออกมาครบทุกตัวเสร็จทุกอย่างแล้วก็ยังสวยอยู่ ก็เสร็จแล้วนะคะแผ่นนี้ของเราน้องๆระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมเคลือบด้วยเทปใสนะคะงานก็จะออกมาเงาสวยมากแล้วก็ไม่ขาดง่ายด้วยค่ะ
น้อง คะ
ส่วนนี้ก็เป็นแผ่นด้านข้างอีกข้างหนึ่งแล้วก็แผ่นด้านหลังที่เราจะติดนะคะ ระบายสีติดเทปใสครบหมดแล้ว งั้นไว้มาต่อ อี พี สามให้นะคะ ใกล้จะเป็นกล่องเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
คะ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ